ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น 5 ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ผมในคลิป G Battle วันนี้ครับจะเป็นการ Battle ระหว่าง Royal Paladin G กับ Nova Grappler G นะครับนะเป็น G ล้วนๆเลย มาดูกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นไงกันบ้าง ก่อนอื่นทอยเต๋ากันก่อนดีกว่า มามากกว่าเริ่ม 1 ให้ถ้าได้0ได้เริ่มแน่นอน 6 โอเค เอาไปเลยสุดๆเลย
เป็นเริ่มสองตาติดเลยอะ
2 3 ใช่ 4โอ้ยไม่เปลี่ยน
ดีจังวะ
โอ้ยขึ้นอย่างนี้ไม่เปลี่ยน
ฉันมาเปลี่ยนสาย เอาแล้วเอาอีกแล้ว
อ้าวมาเปล่ามาเปล่าเออ
กูใช้สลีปแทนได้ไหม
คว่ำหน้าเลยอะโดนดีลิทเลย
โอ้
น้ำตาจะไหล
โหลูกเอ้ยขึ้นมาให้พ่อหน่อยดิลูก ช่วงนี้เองชักจะดื้อนะ
อ่ะเริ่มเลย
โอ้เดินจัว
จั่วยัง
จัวกันไลท์
โอเคเข้าเทิร์นจั่ว
ผ่านแล้ว
โอเคอ่ะไร7,000
โอ้ my god
เมนสตาร์ไลท์เฮดท็อกจบ
เดินจัว อ่ะ
อือหือ
อ่ะแวน
ไม่กอด
เช็ค
ไปแฮงสแตนดอ ไลท์เป็นแฮง แมคคอย อ่ะตี 9,000 ไม่มีอะไรเลยโง่ๆเลย
มิด
ฮิว มีแล้ว ได้ฮิว อ่ะฮะ
9,000
9,000
คิดฉันก็ยังไม่ชาร์จไม่ได้
ไม่ช้าเลยนะช้าไม่ได้น่าเกลียดมาก แป๊บหนึ่งอ่านเทคตัวนี้ก่อนลืมไม่ได้ใช้นาน
ไม่ใช่อะไรนะชาร์จไม่ได้
ตั ว โอเค ให้หมื่น
ตีแวน
โนกา
เฮ้ยมาแล้วเว้ย
อ้ววิกเตอร์สแตนดอ แป๊บนึงนะอ่านอีกทีหนึ่ง โอเค ความหนึ่ง บาร์หนึ่ง
ทำอะไรวะ
วัดพลังเกรดศูนย์ดิ
ฮะ
บาร์เกรดศูนย์น่ะ
ทำไมอ่ะ
มันจับวัดพลังเท่ากันหรือมากกว่าตัวที่ถูกจับวัดพลังด้วยตายมันเกรดหนึ่งหรือต่ำกว่า
อ๋อ ตายก็ได้
จับวัดพลัง ไม่ลงตีข้าง11
อ่ะปล่อยก็ได้
1 2จบ
ไป ร้อย ร้อย ออกไปสกิล
มาว่ะมาว่ะ มาว่ะ11 10 26
5,000 5,000
อ่ะฮะ บวกหนึ่งบวกหนึ่งก็ได้รู้กัน โอเค
ตัวนี้ก่อนเฉยๆไม่มีอะไรหรอก ไม่นี่เลย
ก็เป็น15,000 25
อือฮึ อ่ะตีแวน เข้า บวกอีก5,000กลายเป็น 31,000ตัวหนึ่ง
จั่วก่อน PG
โอเค เปิดไม่มีอะไร
ตูดเลยส
ผ่านแล้ว
แตน ดอ แม่งมาทุกท่าเลยบนมือ ไม่รู้จะเล่นท่าไหนดี ไล ไล แดมเดียวก็เสียวได้บอกเลยเด็กเนี่ย เอาซาตันด้าซาตันด้าดีละสตาร์ไลท์เฮดฮอก
อืม
สีซาตันด้าถ้ามันลุกได้ไงได้จัว
อืม
นี่ ได้ลุกแน่นอน คอนเฟิร์ม14แวน
สี่นะ5,000
12แวน
จ่ายอีก5
สกิลตีเสร็จ กับจับซาตันด้าลุกซาตันด้าลุกตามซาตันด้าบวก5,000
แล้วก็ skill stand บวกอีก5,000
ไม่ skill stand ไม่บวกพลังแป๊บนึง
บวกไม่ใช่เหรอ
ไม่บวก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 
ลองอ่านดูดิ ไม่บวกอ่ะ
ไม่บวก จับกูจับลุกได้จะเอาบวกอีกเหรอ
ใช่
เทพไป
เก่งเลยแหละ
โอเค อันนี้จะได้หงายแดมคืนหนึ่ง
แล้วตัวหนึ่ง
แล้วก็จั่วหนึ่งตัวนี้ลุกซาตันด้าลุก ซาตันด้าตี19,000 26แวน skill ฐานความหนึ่งจับลุกลุกซาตันด้าบวกไปอีก10,000เป็น 3ครับ
ตีฮิตมีอะไรปะตีฮิตจับลูกก่อน
จีที่จับอีกตัวหนึ่งลุกบวก5,000
โนกา
1 2 3ตีฮิตจับสตาร์ไลท์เฮดฮอกลุก อันนี้เป็น13,000ตีข้าง13,000 13,000ถูกป่ะ ซาซันด้าตี
ปล่อย
โอเคจบ
เปล่าไม่ได้เอ้ยได้ฮิว
ได้อยู่ได้อยู่
ไป
เซนโบ
ก็สกิล
ความไม่ใครว่าอ๋ออันใหม่ใช่ไหม
ไม่
1 2 บวก5บวก 5 อ่ะฮะความหนึ่งบัตหนึ่ง
ห้าห้าสกิลคนนี้
เสิร์ชอีกหนึ่ง แต่สองที่ไม่ใช่ตัวเอง
มันผิดช่องไปแล้ว ช่อง
เอาไงเอา
ผิดช่องช่อง ไม่เอา จริงเหรอวะนี่ ตรงนี้
โอเค
แนชั่นได้ใช่ไหม เด็กคนนี้ก่อน
อันนี้เป็น16
แอคทีฟ
16
เกือบแล้วกู
เนาะ นี่เป็น16
16ได้ไงวะอ๋อบวก 2,000นี่ว่ะ
ก็เรียก 2,000 2ตัว
ไป
ฟาซันด้า
16 อ่ะแวน
โอกาส
ตีเบาๆเลย
เข้าอะไรกัน
เอาข้าง
อ่ะฮะดูไป1 2 5,000แวนจั่ว
ตอนนี้16ใช่ไหม
16 13 16ไม่ <coughs> เป็น13
อ่ะ13 13 20,000 20,000
25
25 30,000 4
16มา
ไม่ต้อง
พีจีแล้วกัน
จ้ะ
หงายด้ามหนึ่งนะ
อ่ะฮะ
มีในหลุมใบหนึ่ง ไหนว่ามีปะวะเอ้ยไม่มีไม่ได้ไง
เอ้ย ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไม่เป็นไร เอ้ยได้ไงได้หงายดิมันวางซ้อนอยู่
เออ ใครวะไม่รู้จักไม่นะ
สแตนดอ
กดน่าเกลียด
มีหนึ่งแดมสไตล์
คนไทยคนไทย
ทำหนึ่งนะ ทำหนึ่งตุม
อืม
ตุ๊บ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 โอเค เอาเป็น
ทำอะไรได้วะ
จับวัดพลัง
อ๋อ
จับวัดพลังเดียวแล้วเนี่ย โอเคต้องเตรียม
มันต้องตีฮิตป่ะหรือว่าไม่ต้อง
ไม่ต้องถ้ามีตัว
ต้องนะ
stand counter blast หนึ่งจับวัดพลังเลย
อือฮึ
12 van
เสร็จ
14 van
เสร็จ
อ่ะ skill
อยากวัดไป
กับ stand stand แป๊บนึงนะสับเอกก่อน
อือฮะ
ไอ้นี่ตัวประแจบอกว่าเมื่อมีตัวในแถวเดียวกับมัน stand จะบวก 4,000 บวกให้ตัวนี้
อืม
โอเค skill เขาหนึ่ง บวกตอนนี้2,000
เท่าหนึ่งของตัว
วัดพลัง ฮะ
เท่าหนึ่งของตัวนี้
ตัวแวน
ตาย
วัดพลัง โอเค อ่ะแวนตี
เท่าไหร่เอ่ย
อันนี้เป็นแบบหนึ่ง12 12เป็น16 17 18แวนตี
ไม่เกิด
ไปถึงมึงตีเขาหนึ่ง กับนี่สแตนนี่สแตนตาม ข้างหลังจะบวกอีก4
แล้วก็บวกอีก5,000
เดี๋ยวฮะ
บวก5,000ของแวนไง
ใช่ก็บวก5,000เบอร์แล้วเนี่ย ไม่ได้เล่นนานโอเคอะ
ไม่เกิด
ขี้เข้า 2 3อ่ะอันนี้ตีทีนึงให้นับไหม
ไม่โนกะ
จบ
ไป เมื่อกี่ใบ
1 2 3 4 5 6
6เป็นบวก
อือฮึ
ต้อง
1 2
5 5
อ่ะ
สกิลนี่ต้อง เปิด บวก2บวก2
อืม
Active Skill Sense
อืม
16ที่กัน
แป๊บนึงนะ แวนมันจะตีเท่าไหร่
29ใช่ป่าวะ
มันบวก3บวก9 35
9 35 ผมยิงตัวนี้ตัว
เข้าตีแวนใช่ไหม
ถูกต้อง
5,000 คิ
โอ้โหเหี้ยรอดแน่39
26 1ได้2
3เลยไหม
ไม่ข้างนี้ตีอยู่ที่11 11ไม่11
21 ก็เนี่ยอันนี้คือ21บวกอีก 2
21 23อันนี้คือ2ได้
อ่าฮะ
เสียง
เสียง 2เหรอ
วัดข้างมันเสียงกับวัดกับข้างพอสมควร สามได้ นี่ไม่เอาอะไรเลยใช่ไหม
เฮ้ยสแตนไว้พลัง
อ่ะฮะ
21
11ขอ 15,000ตอนแรกกะจะไม่เอาอะไรเลย
มาสแตนหนักกว่าเดิมอีก ตีแวน21 skill
อือฮึ
เพื่ออะไรไม่เอาไม่ใช้กูจำได้
โอเค23
23
เช็คตาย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  ก็จบแล้วครับการต่อสู้ระหว่าง Royal กับ Nova
หมดแล้วอ่ะเหลือแค่เกียร์3อ่ะ
นะ ถ้าเมื่อกี้ไม่ stand อ่ะรอด
แตมกันหนึ่ง
ถ้าไม่ stand อ่ะรอด นะครับนะยังไงก็ เรียกได้ว่าก็ยังเก่งนะ เป็นไงช็อตยิงโนวายิงไม่ได้โนวายิงได้
ว่ายิงได้
ซึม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  นะครับนะในช็อตนี้ขอบคุณ TDS นะครับนะที่ นางอีสะปล่อยมาซะเต็มที่เลยนะครับนะปูบอร์ดไปนางอีสะยิงบึ้มยกบอร์ดกูเลยนะครับนะเลยจำได้เอามาใช้มั่ง นะครับนะ
เพราะมันไม่ได้ once per turn ไง ใครลุกก็ได้
ใช่มัน ไม่มันจะมี NPC ไอคนที่เป็นแฟนตัวคนเล่นโนวา
รู้ละ
มันเล่นแล้วมันเล่นช็อตนี้มันจะไม่ติดปิดด้วยพาร์ทมามันจะปิดด้วยไอเมเทโอ ยิงเดือดกว่านี้มันยิงทั้งสนามมันยิง5ตัวเลย <laughs> โอเคครับผมก็ขอบคุณมากกันที่ติดตามวันนี้ถ้าชอบกดไลค์ตามกด Subscribe นะครับแล้วก็ฝากเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand TRAP Channel นะครับผมจะมีคลิป G Battle ให้ดูอีกแน่นอนสุดท้ายนี้ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น 5 ผู้หนุนเพจเราช่องเราเป็นทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอใหม่ในคลิปหน้าพวกเราสวัสดีครับ